สวัสดีครับ สายันทองสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 กรกฎาคม 2566 ครับ ตอนนี้ เราอยู่โกดังอุบลสายันซาวด์ครับ สิพามาเบิ่งบรรยากาศในโกดังครับ หลังจากมาจาก งาน ปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว รถ 12 ล้อเฮาเฮ็ดหยังตอนนี้ครับ ในโกดังแน่ครับ เพิ่นเคลื่อนออกมาเฮ็ดหยังนะครับ อาจารย์โซเฟอร์ผมต้องถามมันก่อนเด้ อาจารย์โซเฟอร์เฮ็ดหยังครับอาจารย์โซเฟอร์ โอ้ สติ๊กเกอร์ โอ้ ติดสติ๊กเกอร์แถบเหลือง ครับหลังจากมา งานโชว์เครื่องเสียงอยู่ที่ งานปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับรถ 12 ล้อเฮาก็มาถึง โกดังหลายมื้อนะครับล้างเรียบร้อย ตอนนี้อาจารย์โซเฟอร์เฮา เพิ่นว่าเขาจะติด ติดยังไงติดสติ๊กเกอร์แถบเหลืองครับ โอ้ คันนี้ติดเรียบร้อยแล้ว เจ้าติดเองบ่พี่เนี่ย
ติดเอง
โอ้งามตอนก่อนไปสารซะหน่อยพี่แม่งจะก็บ่ติด โอ้ เจ้าผู้อยู่สองมือในหัวหน้า อาจารย์ไก่แล้วแขนเดียวครับ นี่เบื้องคนแขนเดียวครับ คนสองแขนนี่อายเลยครับเหตุงานนี่ โอ้ติดสติกเกอร์ แถบเหลือง ป้องกันยังนี่อาจารย์
กันเขาบ่เห็นยันเขาบ่เห็นยันเขามาส้นดักก้น
<laughs> เขาบ่เห็น โอ้ ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์ซ่อนแสงครับนี่ครับ ติดโดยอาจารย์ไก่ไก่ <laughs> ซ่อนแสงบอกให้ได้ไปเอาไงแต่อันนี้หน่อยนึง ครับ12 ล้อครับ ปิดถุงลมครับ คลิปนี้ภาพบางบรรยากาศ ว่างๆงานครับ อยู่โกดังครับ เอาเล่นรุ่นอีกงานหนึ่งเนี่ยครับผม พาอย่างเมืองบรรยากาศรถแห่เฮา รถแห่น้อยเฮาเฮ็ดหยังแน่ตอนนี้ ครับเดี๋ยวพาเบิ่ง พี่น้อง ฝากไว้ด้วยนะครับรถแห่รถ 12 ล้อนะครับ อุบลสายสาว1997นะครับ ชั้น A ชั้น B ครับ ลำเลียงต่อกรวงขนาดใด ติดต่อจ้างไป ทดสอบก่อนกันเลยครับ ตอนนี้เฮาเบิ่งรถแห่น้อยครับ อ้าวลุงโทนี่โอ้ยพากันบ่ใส่เสื้อ เอาลงยูทูบไปติดเตืองหมดเลยนี่ ฮัลโหลครับ นี่ครับรถแห่ครับผม
ครับ อันนี้ใช่ SAYUN SOUND ป่ะครับพี่
แม่นครับ
เดี๋ยวผม ขอสอบถามราคาหน่อยอะครับ
ครับ
อันนี้มีราคายังไงบ้างอะครับ
ราคาอหยังครับ
ถ้าให้มาเล่นงานนะครับพี่
เอารถแห่บ่ครับหรือเวที
ใช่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 รถแห่ครับพี่
งานอยู่ไสครับ
อยู่ศรีรัตนะครับ
ศรีรัตนะจังหวัดเอง
ศรีสะเกษศรีสะเกษครับ
โอ้ 18,000 บาทครับศรีสะเกษ
18,000อันนี้เป็น
ครับ รถแห่ใหญ่ครับรถตีสดครับ
อ๋อรถแห่ใหญ่ใช่ไหมครับ อันนี้กี่ชั่วโมงอะครับพี่
ครับ 3 ชั่วโมงครับ
3 ชั่วโมง
ครับ
ถ้าเกิดว่า
เอาเป๊ปซี่
อยากเกินเวลาอย่างเงี้ยก็เสียยังไงพี่
ชั่วโมงละ6,000 บาทครับ
ชั่วโมงละ6,000
ครับ
งั้นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวอันนี้พี่เห็นมันมีสาขาสองแล้วใช่ไหมพี่ถูกปะ
ไม่มีครับมีที่นี่ที่เดียวครับ ครับ
บนที่เดียวเหรอ
ครับที่เดียวครับ
อ๋อ
ครับ
โอ
ยังไงติดต่อมาได้ครับ
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวจ้างนะครับรถแห่นี่ว่าแต่ถ่ายวิดีโอจะพากระโซ่มาจ้างอย่างนี้ตลอดนี่ ครับ นี่ บรรยากาศในโกดังครับ FC คนไหนอยากให้ถ่ายคลิปเรื่องไหนกะ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ว่าอยากให้ถ่ายคลิปเรื่องไหน ตอนนี้มีเวลาว่างแล้วครับ มีเวลาถ่ายคลิปแล้วครับ ขอบคุณเฮียหมูครับซื้อเป๊ปซี่กิน นี่ครับรถ12 ล้อนะครับ ระบบไฮดรอลิกครับ มีทั้งเครื่องเสียงเวทีชุดน้อยครับก็เริ่มต้นที่5,000 6,000 7,000แล้วก็9,000 บาทครับเท่านั้นนะครับ เครื่องเสียงเวทีเขาบ่ได้รับงานแพงครับ แพงแต่หมดนี่ครับ 2-3 หมื่นหมดครับ <laughs> เฉพาะเครื่องเสียง ครับ ในฝากไว้ด้วยนะครับรถแห่อุบล SAYUN SOUND เครื่องเสียงเวทีอุบล SAYUN SOUND และก็ภาพยนตร์ของเราครับอุบล SAYUN SOUND 1997 ภาพยนตร์นะครับติดต่อด้วยเฮียหมูเฮียหมูบอกโทษเนี่ย ติดต่อภาพยนตร์เรื่อง
อ๋อติดต่อภาพยนตร์นะครับ นะฮะ
เบอร์โทร
เบอร์โทรครับ 098 207 8470 ครับเฮียหมูหนุ่มพเนจรรับสาย ราคาย่อมเยานะฮะไม่ต้องห่วง อุบลอำนาจยโสครับ ไปคือเก่าครับพี่น้อง
ครับอย่างนี้นะครับเด้อรถภาพยนตร์ครับ หนังจอ 12 เมตรครับ ผมเสียงกระหึ่มครับโดยเฮียหมู แม่หนังบอกกระหึ่มแล้วก็เปิดเพลงแดนกระหึ่มเอง <laughs> ครับ จะได้อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรแต่ว่าทักทาย FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ